กับเบียร์
ฟังดู สวัสดีค่ะตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาดูเราเก็บตกกันนะคะ ป๊าดคนมื้อคืนนี่บ่แม่นเป็นหมื่นสองหมื่นพู้นติ
เต็มหมดแล้วนี่
เต็มเดือนนี่บ่แม่นสิเป็น 20,000พู้นติ
ปกติ ปกติขอใช้คนหอยหั่น
ป๊าด คันแม่นงานเจ้าภาพเนาะคือสิได้หลายล้านเนาะ ป๊าด
งานฟรีขนาดงานฟรีเลย
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
เขาลองผ่าเขาก็มามุงรถ
โอ้บ่ธรรมดา แม่ค้าแม่ขายก็สิขายดิบขายดีอยู่เดะเนาะ คนหลายปาน เช่นอย่างการสุรามึนเมานี่ล่ะ คนสิซื้อดี อันนี้ก๋วยเตี๋ยว แกงเส้น พะนะ ฝ่ายขยงขยะก็เก็บไป กวาดไปทำความสะอาดไป ป๊าด เพิ่นเหมาเท่าใดล่ะนี่ขยะนี่
ผมรู้เลยครับผมลุงน้องชวนมาเฮ็ดซอยก็เลยมานำเขาครับ
โอ้ ป๊าดบ่ธรรมดา ฝ่ายเวทีก็เก็บ โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว คนเยอะมาก โพดโพบักโมบักแตงแม่ค้าแม่ขายก็สิได้ขายดิบขายดีเด้เนาะ ขายเบิดบ่ล่ะแม่ค้า โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว แม่ค้าแม่ขาย ก็สิได้ขายดีต่อคนหลายปานนี้เนาะแม่ค้าก็ได้ เบิ่งน้องๆลูก
จ้า
ๆยามมื้อเช้ามาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ
จ้าบ่สวยดอก
แล้วคือสวยเป็นย่องใหญ่พุ่นล่ะ
<laughs>
คือสวยๆแม่
คุณแม่
ฮะ
กลางคืนนี่บ่ต้องห่วงเลยสวยเป็นยองใย
สวยเป็นจั่งใด มื้อนี้เราก็สิได้เข้าไปพัก ได้พักบ่รึไปเลย
ถ่าย MV ค่ะ
ถ่าย MV ของน้องอุ๋งอิ๋ง
อ๋อถ่าย MV มื้อนี้ติ
บาย
อยู่ไหนอะ
อยู่แถวๆนี้แหละคุณแม่
เพลงน้องอุ๋งอิ๋งบ่อ๋อค่ะ
จ้าเพลงใหม่ฝากหน่อยเด้อจ้า
อ๋อ ฝากเพลงอะไรอะ
เพลงอะไรวะสาวซ้ำน้อยคอยฮักบอก
สาวส่ำน้อยคอยฮักพะนะ ฝากพี่ฝากน้อง
จ้า
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนแหน่เด้อจ้า เพลงของอีหล่าน้อยพะนะ
เออ
ม่วนบ่ม่วนก็อดสาเคลียร์เอา
ม่วนอยู่
ติ
ม่วนอีหลีอะ
เพลงหยังก็ร้องได้เบิดพี่น้อง จักว่าคนอิหยัง งึดอยู่ เขาร้องเพลงใดก็ร้องได้นำเขาเบิดเอาโลด
จ้า
<laughs> บ่ธรรมดา ยามมื้อเช้ามาก็สิประมาณนี้ล่ะ ลูกๆเต้าๆก็หาอาบน้ำล้างหน้าล้างตา ยามมื้อแลงก็หาวแฮ่นๆๆๆๆติ
พักผ่อน
เออ มันเป็นวิถีชีวิตของหมอลำของแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเขาก็จะประมาณนี้แหละ หน้าเวทีก็จั่งซี้ล่ะ มื้อคืนคนมันสิเกือบเป็นหมื่นกว่า 20,000 พู้นติเนาะ
คนหลายๆแม่
ป๊า
แม่นเต็มเต็มนี่เลยเต็มสนาม
ด เต็มเดิ่นเลยแหม สถานที่ก็เหมาะ เพราะว่ามันเป็นงานฟรี งานฟรีแล้วก็คนก็หลาย สถานที่ก็บ่เละเทะ คนก็เลยอยากมาเบิ่ง ป๊าด บ่ธรรมดา ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้องคะ โพดโพบักโมบักแตงอีหลี เอาแผนกขยะก็เฮ็ดขยะ แผนกเก็บขวดก็เก็บไป หน้าเวที พวกเวทีก็กำลังเก็บกำลังขนค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิอยู่ถ่าย MV พะนะ ก็เลยสิพักมื้อหนึ่งว่าซั้น พักมื้อหนึ่ง คุณนายแม่ก็สิเข้าบ้าน ไปพักผ่อน 1 วันหยุด 1 วันพะนะ เอาผู้เก็บขยะก็เก็บไป ผู้เก็บกระดาษก็เก็บไปค่ะพี่น้องค่ะ หม้องนั่งหม้องเซา เราไปเบิ่งหลังเวทีกัน สาวใบหม่อน เอา
สีแดงก่ำไปเลยอ่ะ
ยามมื้อเช้า ตอนเช้ามาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องหลังเวที ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ใต้เวที อย่าไปใกล้เวทีนะ เดี๋ยวอะไรจะหล่นตุ้มตามเข้ามา อันนี้ก็คือ รถชุดค่ะ กำลังชุด ผู้ขนชุด ผู้ขนกำลังชุดก็จัดไป น้องสาม น้องสี่ น้องเอ๋อ น้องเอ๋อ น้องสาม น้องสี่ เอา มื้อคืนตลกเป็นไดก็ตลก ฮะ น้องสามเป็นจั่งใดตลกมื้อคืนมีคนหัวบ่
หัวเนาะแม่
บ่ ไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นหัวนั่น
ย่างไปดูคนหัวเนาะ
บ่ เอ้า หัวย้อนหยัง
นายก็เจ้าก็ยังหัวเห็นบ่
<laughs> หัวย้อนหยัง หัวย้อนบ่เป็นตาอยากหัวติ <laughs> ฮะ หัวย้อนบ่เป็นตาอยากหัวก็เลยอยากหัวติ
เพื่อน้ำหลังไปไหนบ่ฮะ
แผนกเก็บชุดมีสองคัน คนมันหลายขึ้นมันเพิ่มขึ้นมันก็เลย
รถปีนี้2 คันนะคะ คุณย่าเพราะว่าปีนี้แดนเซอร์เยอะขึ้นค่ะ
ที่แรก
แล้วก็ร่างกับเป็นร่างใหญ่ขึ้น
อ๋อ ลังใหญ่ขึ้น
ชุดเยอะขึ้นชุดหลากหลายขึ้นค่ะ
ของหลายของหลายขึ้น คนก็เพิ่มขึ้น ของก็หลายขึ้น
แมนค่ะ
มันก็เลยเป็นเพิ่มรถเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่มความอลังกอกอลังการ
เลือดที่ขาดไปไว้นั่นนะคือ
เอ้า อันนี้เอาไว้ไสนี่ เอาไว้ไสนี่
เอาขึ้นข้างบนค่ะคุณย่า
แม่โอ้ย
บนหลังคาค่ะ
ป๊าด จักหน่อยสิบ่ได้เอาไว้เทิงๆพู้นติ <laughs> ป๊าด เก็บกี่ตัวแล้วนั่นน่ะ กี่ตัวเอาใส่น่ะ กี่ตัวเอาวางน่ะ
บอกเพิ่นยกเลิกเลยเด้อแม่
สองตัวค่ะ
โอ้ มันก็อลังการญ้อนอันนี้ล่ะ
เพราะเราคือทีมเพชร
อลังการญ้อนเพชรนี่ล่ะ
อลังการแต่ว่าถุงน่องขาดแล้วเด้อ
อันนั้นก็คันบ่ขาดมันก็สิได้ซื้อใหม่ติ
สนับสนุนถุงน่องเลยเด้อคุณแม่สุภาพนะวงศา
เอ้า คันบ่ซั้นมันก็สิได้ซื้อใหม่ติ
อันเมื่อกาบาทถุงน่องกาขาดเล่นเพชรลาย
อ๋อ ธรรมดาล่ะ คำว่าเพชรเนาะ มันก็เพชรเม็ดงามเนาะ เราก็ต้องอดเอา แตกก็มี บิ่นก็มีบัดนี้
น้ำร้อย
<laughs>
เจ้าหน้าที่พร้อมแล้วที่จะทำการออกสลากในงวดประจำปี 2567
<laughs> เออ ตุน
เลขที่ออก
<laughs> 44 <laughs>
00 คนแมงเอ้ย
ผู้ใดสิว่าว่าติ 44 ว่าจั่งซี้ติ
ขออนุญาตเป็นลมนะคะ
เลขออกอะไรคะคุณย่างวดนี้
44
นั่นก็คืออายุของคุณย่าเองค่ะ
<laughs>
รีบแล้วเหรอ
พะนะ พะนะ
ให้กับเสืออายุแล้วอีก
<laughs> เอาพี่น้อง
งวดนี้จะออกอายุคุณย่านะคะ
ดูลูกๆเต้าๆแล้วคุณนายแม่ก็จะไปพักผ่อนนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางกลับบ้าน เอาขอให้ลูกๆทุกคนรถทุกคันทุกคนทุกชีวิตทุกดวงใจให้เดินทางปลอดภัย
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
เดินทางปลอดภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ
อุดรสัญชา
โอเคค่ะไปละจ้า
ปัง
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งมากระโรงช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะ สวัสดีจ้า